โอเค โอเค รูปหล่อ เข้าไป นี่ข้างนอกนี่เนี่ย
มี บ่มีเป็นอะหยังคะ โยเกิร์ตนะคะ บ่มี
มาทำอะไรอยู่แถวนี้เนี่ย ฮะ อุดหนุนกันจ้า ฮะ
มีโยเกิร์ตหมดแล้วเจ้า
โอ้ย โยเกิร์ตหมดแล้ว พอดีเหลือแต่โยเกิร์ตพร้อมดื่ม
พี่หมอใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
จำหนูได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้แล้ว
เจ๊ลินนะพี่หมอ
เจ๊ลินเหรอ
ใช่พี่หมอไหมล่ะ
จ้ะ
เจ๊ลินตรงนั้นน่ะ ที่รีสอร์ทตรงนั้นน่ะ
อ๋อ เหรอคะ มาช่วยกัน มาเปิดตรงนี้แล้วใช่ไหม
ฮะ
มาเปิดตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้แล้วนานหรือยัง
เพิ่งมาอยู่ได้เดือนกว่า
โอ้
อันนี้ลูกชายไม่กิน มันเป็นโยเกิร์ต มันเอา
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ สูตรไขมัน 0% อยากจะให้ชิม อร่อยมาก
กินพี่ เด็กซื้อให้ลูกหนูไม่กิน มันกินโยเกิร์ต ชอบกินโยเกิร์ต
เอาไว้กินเอง ดูแลสายตา ลดให้เหลือ 90 พอ
เดี๋ยวก่อนค่อยมาเอา
ฮะ
เดี๋ยวก่อนค่อยมาเอาวันหลัง ยังไม่ได้ทิปเลยสักบาท กำลังมา
กำลังมา ก็โอนให้ทีหลังก็ได้นี่
เดี๋ยว
โอน
เอาไปก่อน
ข้างหน้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยไป เออ นะ เดินต่อ เดินต่อ อันนี้ โอ้โห แต่งตัวโคตรหล่อเลยนี่ ดาราช่อง 7 มาเองเลยเนี่ย นี่ ดาราช่อง 7 มาเองเลย ชื่ออะไรนะ
ไหมไทยครับผม
อ๋อ ฮะ
ชื่อไหมไทย
ไหมลาวเหรอ เอาไหมลาว อันนี้ไหมลาวเชิญตะวัน ฮะ อะไรไม่ใช่ ใช่ โอ้โห วันนี้นี่คนเยอะนี่ ไม่ใช่ คนละนั่นละ คนละที่ละ คนละที่ คนละที่ คนละที่ละที่ สวัสดีค่ะ มาช่วยกันอุดหนุนกันแล้ว
สวัสดีครับผมอุดหนุนนมเปรี้ยวไว้สักถุงสองถุงนะครับคุณดาว ซื้อไว้ให้น้องผมเนาะ
ก็อย่าเป็นเลยนะไอ้
อุดหนุนกันอุดหนุนกัน
แต่พอไอ้ นี่นะที่จะเอา
ร้อยเดียวนะซื้อไว้ให้น้องผม
เออนั่นก็
ขอบคุณครับผมอุดหนุนกัน
ข้าวค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ย โอ้
ออนนะมา ออนนะ
เอานะมันมีมันมีจ้ะ
ออนนะ ออนนะ ออนนะพี่นะ พี่นะออนนะเจ้า
ไม่ดูแลหรอกทิ้งไว้อยู่นั่นน่ะ
ร้านนี้ใหญ่มากเลยเนาะ
ออนนะเจ้า
ขอบคุณครับ
ก็จะแต่เอานะไอ้ปอยจีจับนะ
เอาไว้ถุงเดียวนะครับเนาะ มีกับข้าวครับผม
เปิดหน้าจอเลยเจ้าปี มันมีแขกเลยจ้ะ
พี่อมอุดหนุนร้านเขาไหม
อุดหนุน อุดอย่างเดียวอย่าเพิ่งหนุนเลย ตอนนี้ให้อุดก่อน นี่แหละนั่งอยู่นี่
มีข้าวครับผม
เหลือแพ็คสุดท้ายเร็วลดเหลือ90พอละ เหลือแพ็คเดียวแพ็คสุดท้าย ฮะ ได้ไหม จัง
วันหลังเรามาเที่ยวกันไหม
วันหลัง ข้างในยังไม่มีเหรอ
ก็ได้นะ
วันนี้ยังไม่มี
เจ้าของร้าน
หนุ่ยเจ้าของร้าน ไปคารวะก่อน ไปคารวะเจ้าของร้านก่อน ไหนเจ้าของร้านอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหร้านบรรยากาศ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตคร
อุดหนุนนมเปรี้ยวไว้สักัถุงนะครับ
บเหลือแพ็คสุดท้าย
เหลือถุงเดียว
เหลือถุงสุดท้ายนี่ครับผม
ลดเหลือ 90 บาทพอแล้วครับ
นะ ลดเหลือ90 บาทพอแล้ว
พ่อ เอาน้ำเปรี้ยวไปดิ น้ำเปรี้ยวตั้งไหมคะเนี่ย
จ้ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
คนขายอุ้มวัน
จ้า ครับผมอุดหนุนกันจ้ะ
ขอบคุณครับ
เราเป็นลูกค้าประจำกันมาเมินแล้วเนี่ย
กี่บาท
โอ้เดี๋ยวนี้ร้านนี้บรรยากาศสุดยอดเลยเนาะ
90 บาท
นะร้านบรรยากาศสุดยอดเลย
พี่โอมทำไมไม่พาผมมาเที่ยวแถวนี้บ้างอะ
ใช่เนาะ
นี่พาไปร้านนู่นนี่นะ โอ้โหแถวนี้เด็กแก่มากเลยเนี่ย
ก็เรายังเขาเพิ่งมาเปิดช่วงหลังๆนี้เอง
อ๋อเมื่อก่อน
เมื่อก่อนนี้ยัง
ปิดเนาะ ช่วงนั้นเป็นโควิดเนาะครับครับ
ใช่ไหม เพิ่งมาเปิดช่วงหลังเนี่ยบรรยากาศสุดยอดนี่
ครับขอบคุณครับผม
นะครับอันนี้เราอุดหนุนกันก่อน จ้ะ
ตอน 10 บาท
มีไม่มีเหรียญไหม
ไม่มี ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม